เพลินอะลืมเปิดไมค์ อ่านะฮะมาต่อแล้วกันนะครับใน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 อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับกับแอมนทแล้วก็เนสนะครับทีนี้มาพูดถึงในแต่ละเพลงของแต่ละคนกันบ้างหลายๆคนเขาบอกว่าเขาอยากฟังอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะนี่เขาบอกว่าเป็นแฟนรายการแล้วก็เป็นแฟน The Star เจ็ด The Star หนึ่งถึงเจ็ด อยู่จะมาดูตลอดเจ็ดปีเลย
อือหือ
โอ้โห
โอ้
อืมอย่างนี้
คารวะครับ
<laughs> ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
เคเคแทนตุมตามได้ไหมเคได้ไหมว่าพี่ใหญ่ทำไมพี่ตุมตามไม่มา
ครับผม ตูมตามติดงานแล้วก็ติดสอบครับผม
ตามติด ติดเรียนด้วย
ใช
ติดติดเรียนด้วยหลายอย่างครับ
่ติดเรียนค่ะ
อืมนะฮะไม่พกสิงโตมาด้วยอ่ะ
ฮะ
สิงโตอยู่สวนสัตว์ค่ะเดี๋ยวจะไปสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วค่ะ
ไม่ใช่สิงโตเดอะสตาร์
มุกมุกแป๊กมากอ่ะ
ขอเสียงจิ้งหรีดครับ
กรีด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 
เออ
เออนะฮะ
เพราะเมื่อกี้ dead air นะครับ
อ่าอ่าเมื่อกี้อ่าไม่ใช่เมื่อกี้สิสำหรับใครนะครับที่อยากจะฝากคำถามเข้ามานะครับก็ฝากมาได้เลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเปิดโอกาสให้เต็มที่กันเลยทีเดียวในการถามไม่ว่าจะเป็นโนตแอมหรือว่าเนสนะครับอ่ะตอนนี้มาถึงช่วงของอัลบั้มที่ออกมาบ้างปั้นกันนานไหมกว่าจะร้องได้ขนาดนี้
ครับผม ก็ก็นานอยู่นิดนึงก็เข้าบ้านไปประมาณเดือนหนึ่ง
นั่นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกเราก็
เริ่มอัด
เริ่มอัดเริ่มทำความรู้จักกับเพลงแล้วก็ไปอัด
เริ่ม
อืม
ในห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างคีย์ที่ตัวเองร้องมาประจำประจำประจำนะก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยร้องมาประจำเนี่ยเราปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
โหเยอะมาก
ใช่ค่ะวิธีโหย
วิธีการร้องนี่แบบต้องรื้อใหม่เลยครับ
อืม
อ่าอย่างโน้ตเองเนี่ยเท่าเท่าเท่าที่ดูเนาะก่อนที่ไปออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือน
ค่ะ
ฮะคือจะมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ที่ที่โดนพี่ม้าพี่เพชรแล้วก็พี่อะไรนะพี่
โจ
พี่โจ
โจ ได้ได้คอมเมนต์ออกมาเราไปปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้าง
ก็คือร้องไม่ชัดไงคะ <laughs> ก็ร้องให้ชัดขึ้นครูแหม่มกับครูเต้ยซึ่งเป็นครูสอน
อืม
acting ก็จะช่วยตลอดเวลาค่ะ
อืม
ว่าคุณจะออกเสียงยังไงแล้วก็คุณทำกันบ้านยังไงให้ร้องเพลงชัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราไปปรับปรุงแบบเยอะไหมเหมือนว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไหม
ก็คือฟังเพลงไทยมากขึ้นแล้วก็ร้องเพลงเยอะๆบ่อยๆเยอะๆแล้วก็ร้องเพลงให้พูดคำใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็ชัดเอง
อืม ปากกว้าง
ใช่แล้วก็มันค่อยๆชัดมากขึ้นค่ะ
ๆครับผมอย่างเนสล่ะครับจะก่อนที่จะเข้าบ้านแล้วก็พอมาเข้าบ้านเราปรับปรุงอะไรบ้างในเรื่องของการร้องเพลง
โอ้ทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างอย่างที่เด่นๆก็คือร้องเพี้ยนครับแล้วก็
อ่า
ตอนนี้ก็ยังล้อเล
นิดนึง่เพี้ยนอยู่นิด
น
โน้ตใจร้าย
นึงแล้วก็ แล้วก็การหายใจครับเพราะว่าหายใจแบบมันหมดอะครับมันมันไปไม่
อืม
อ๋อไม่ลมไม่พอ
ลมมันไม่พอใช่ครับ
อ่า
ต้องฝึกอีกเยอะแล้วก็ฟังเพลงเยอะๆครับ
ครับผม
จะได้ จะได้ไม่เพี้ยนครับ
อืมนะฮะ
ไม่เพี้ยน
อ่ะอย่าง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 แอมนะฮะ
ไม่เพี้ยน
อย่างวิธีการร้องครับก็ต้องเหมือนกับรื้อใหม่หมดเลยเหมือนกับที่เราเคยเคยร้องมาเคยได้ยินมาเคยเคยรู้ทำความรู้จักกับมันมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถามว่าร้องได้ไหมคุณครูเขาก็บอกว่าก็ได้แต่มันจะมันไม่ใช่สไตล์แบบคอนเสิร์ตที่เราจะต้องแบบร้องบนเวทีมันคือการร้องแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยก็ต้องอัดพลังเข้าไปอีกเยอะมากครับผมพลังเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อ่า อย่าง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 ที่แอมบอกว่าร้องคอนเสิร์ตกับร้องแบบเอออย่างเงี้ยคือเหมือนเหมือนร้องออกอัลบั้มอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันมากครับผม
แตกต่างแตกต่างเนาะ
อ่าถ้าเทียบง่ายๆก็ถ้าลองอยู่ในห้องอัดมันจะมีจะมีไมค์จับเสียงแบบละเอียดกว่า
อืม
มันไม่ต้องใส่พลังเยอะมากก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันร้องเป็นแบบเขาเรียกไงง่ายๆชิลๆตาม feel อะไรอย่างนี้สบายไปเลย
ตามฟีล
แต่ว่าถ้าเป็นการร้องแบบคอนเสิร์ตมันก็ต้องส่งให้ถึงกับคนดูหลายหลายๆคนที่นั่งอยู่ไกลมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่งไปถึงทางบ้านด้วย
อืม
ครับผม
วิธีในแต่ละคนในการเอาพลังเสียงออกมาเวลาจะอยู่คอนเสิร์ตหรืออยู่อะไรก็แล้วแต่หรือว่าอยู่ในที่แบบเออไปเจอแฟนคลับแล้วต้องใช้เสียงเยอะๆเนี่ยวิธีแต่ละคนเนี่ยมีวิธียังไงบ้าง
ที่
ของนนท์ก็ขอแค่มีความสุขกับสิ่งที่ได้ร้องมากกว่าค่ะแล้วก็จริงใจกับมันนะคะ
เออ อืมนางสาวไทยมากอะ
<laughs> ก็เนี่ยค่ะจบรายการเดี๋ยวนนท์เลิงไว้แล้วค่ะจะไปประกวด
เออนะฮะอ่ะแล้วอย่างเนสแล้วอย่างเนสล่ะครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ก็ขอให้ร้องออกมาจากใจครับถึงถึงแม้จะร้องเสียงเพลงไม่เพราะแต่ก็ออกมาจากใจครับ
เมนเฮลสุด
เหมือนเดิม
ครับ
ๆ <laughs> อ่านะ
ครับของแอมก็เหมือนกับเอ่อมันต้องฝึกพลังเสียงเยอะๆอะครับ
อืม
อ่าตอนแรกแอมอาจจะเข้าใจว่าแบบเสียงมันต้องเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะมันต้องบวกกับ inner ข้างในด้วยต้องมีข้างในด้วยแล้วมันก็จะส่งออกมาเอง
อืม
ครับผม
คนนี้ก็โดมอนแมนนะฮะ
<laughs>
<laughs> อ่านะครับอย่างเอ่อในการในการร้องแต่ละแต่แต่แต่ละเพลงออกมาเนี่ยนะฮะในสไตล์ของแต่ละคนก็อยากจะร้องเพลงนู้นอยากจะร้องเพลงนี้อยากจะร้องเพลงนั้นเนสชอบร้องเพลงแนวไหนมากที่สุด
ส่วนนี้เนี่ยชอบร้องเพลงแบบแนวป๊อปช้าครับ
อืม
มันมันก็ร้องแบบ
ตลาดทั่วไป
มันมันใช่แล้วมันมันก็ไม่ต้องได้เต้นมากด้วยครับ
อืมคือโยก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 
ยกประมาณหนึ่งครับก็อย่างที่เพลงเทศได้ครับ
อ่า อ่าครับผมเนสนะฮะ
โน้ตน้องโน้ต
เนส
อ๋อโนตโนตโนต
โน้ตครับเอา
ใช้สอนเพลงของเรา
ของนนท์ก็คือแล้วแต่อารมณ์เลยค่ะบางอารมณ์ก็อยากมันก็อยากร้องแบบสกาเลเก้เลยอะไรอย่างนี้แต่บางอารมณ์ก็อยากร้องแบบชิลๆตาม
อืม
feel มีอูคูเลเล่สักตัวหรือไม่ก็ร้องเป็นแจ๊สอะไรแบบตาม feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าเราก็มีหลายบุคลิกหลายแบบเออหลายสไตล์
ค่ะ
นะฮะอย่างแอม
แอมชอบป๊อปช้าสบายๆตลาดทั่วไปครับผมอาจจะไปผสม
ถ้าให้มาร้องร็อกล่ะ
ก็ได้จะเป็นตีทำเข้มครับ <laughs> แล้วก็ชอบอินดี้หน่อยๆครับผม
เออ อืมนะครับทีนี้มาพูดถึงแฟนคลับบ้างหรือว่ากิจกรรมของเราตอนนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่จะมอบให้แฟนคลับแล้วก็มอบให้กับเอ่อคนฟัง ในส่วนของ The Star
กิจกรรม กิจกรรมตอนนี้ยังไม่ได้ fix ตายตัวว่าเป็นแนวไหนหรือว่าจัดเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแบบตามรายการทั่วไปมากกว่าว่าอาจจะมีอาจจะมีแบบให้แฟนคลับ
อืม
แฟนคลับตาม
มาร่วมด้วยให้แฟน
ใช่
ใช่
คลับไปไป
ค่ะ
ให้กำลังใจ
เชียร์ให้กำลังใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับ
ครับผม
แล้วตามอีเวนต์ต่างๆเขาก็จะไปให้กำลัง
อืม
ค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตอนสี่โมงครึ่งนะคะพวกเราจะไปที่ร้านเทป
ให้กำลังใจกัน
Imagine ที่โลตัสค่ะ
อ่า
ครับโลตัสพิษณุโลกครับผม
ไปแจกลายเซ็นใช
ค่รับผม ไปเส้นนั้นก็ระวังหน่อยนะ
ครับ
รถติด
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> นะฮะ
ชินแล้วครับ
น่าชินละ
เอ
<laughs>
ชินละครับ
อนะฮะ อ่า อ่า มา เมื่อ เมื่อ เมื่อพูดถึงผลงานหรือว่ากิจกรรมแล้วเนี่ย สนใจทาง ทางด้านละครบ้างไหม
แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นดีว่าเป็นยังไงเลยค่ะคือ
อืม ครับแล้วแต่ทางผู้ใหญ่
พวกเราเปิดรับค่ะ
ครับผม
เราพร้อมที่จะทำ
อืม
เหมือนกันครับ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม นะฮะ โอเค ในตอนนี้นะครับ มีหลายคนเขาอยากฟังเสียงสดๆ เว- เวลาเราร้องเพลงบ้าง <laughs> แอมเป็นอะไรอ่ะ
เปล่าครับ <laughs> เมื่อกี้จะไป หลงที่คลื่นอื่นมา <laughs> เมื่อกี้อายไปแล้วครับหนึ่งรอบ
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs> หาคีย์ไม่เจอ
อ่า ไหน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 ก็มาแล้ว อยากจะฟังแบบเสียงสดๆกันบ้าง เพราะว่าหลายๆคนก็ฟังจากใน ใน ในซีดี หรือว่าฟังเพลงที่โหลดมาแล้วเนาะ
ครับผม
อ่า อยากให้เริ่มเริ่มที่โน้ตก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน นะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดหนึ่งสัปดาห์ บอกรักได้ในทุกคืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันมันก็มีหัวใจ
โอ้โห นี่โหไล่หรือว่าอะไร
ไม่ใช่กรีดให้
อ่ากรีดให้นะครับ
กรี๊ดครับ
อ่า เนสนะฮะ เนส
ครับ
เสียงสดๆหน่อยแล้วกัน สำหรับเพลงตากผ้าไม่แห้ง
แดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนครับ
พี่เริ่มติดแล้วนะว่าตากผ้าไม่
ครับ
ตาแม่ง
แห้งเนี่ย
ท่อนฮุกนะพี่เนทท่อนฮุกนะ
ฉันจะอยู่ข้างเธอถ้าเธอต้องการ อยากให้เธอผ่านคืนวันที่เหน็บหนาวแต่ฉันก็แค่ไออุ่นที่ช่วยได้เพียงชั่วคราว ทุกๆเรื่องราวอยากจะลืม เธอต้องลืมมันเอง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นะฮะ อ่ะสุดท้ายแอม
อ่ะ ระวัง
พะวงนะครับ
พะวง
พวังครับ มันหลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอยิ่งนานก็ยิ่งเพลอเธอล้ำลึกลงไป ให้หายคงยากก็เป็นเอามากแต่มันกลับ ดีไม่รู้ทำไมก็หลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธอไม่เจอทางออกสักทางก็ไม่เป็นไรจะหลงอยู่อย่างนี้จะยอมโดยดีให้เธอบงการหัวใจทุกอย่าง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
จะบอกว่าลำโพงแตก <laughs>
อ้าว
ลำโพงแตกแต่ออกอากาศได้เหมือนเดิมนะฮะ
อ๋อ
แก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับ โอเค ในสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้แต่ละคนนะครับ ฝากถึงเพลง ฝากถึงอัลบั้ม แล้วก็ฝากถึงในส่วนของ The Star
ครับผมก็พวกเราทั้งสามคนนะครับก็เป็นตัวแทนของ The Star เจ็ดครับเราฝากไปเนี่ยก็ฝากไปถึงเพื่อนๆอีกห้าคนที่เหลือด้วยครับผม
ครับ
ใช่ค่ะ
ของแอมก็เพลงภวังค์นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในภวังค์ของความรักอะไรอย่างนี้อยากให้ทุกคนลองฟังดูครับผม
ครับผม
ของนนท์ก็รักแบบไม่ต้องแอบรักอยากจะชวนทุกคนให้มาอ่าช่วยทุกคนให้เจอความรักจะได้ไม่ต้องแอบรักกันค่ะ
ครับผม
ครับวันนี้ก็แดดไม่ได้ส่องทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากถึงเพลงของเน็ตด้วยแล้วก็เพลงของเพื่อนๆอีกห้าคนด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานพวกเราด้วยตลอดไปครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าแต่ละเพลงนะคะในอัลบั้มนี้ก็จะบ่งบอกถึง
character แต่ละคน
ใช่ แล้วก็อัลบั้มก็ได้วางแผงทั่วประเทศแล้ว
ใช่
แล้วก็สามารถโหลดได้ที่
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
แล้วกดโทรออกค่ะ
ค่ะนะฮะ
ครับแล้วก็ติดตามนิตยสารของพวกเราด้วย ตอนนี้ก็วางแผงทั่วประเทศแล้วครับ
อันนี้เป็นงานแถม อ๋ออย่าลืมฝากอย่าลืมอ่าเอ็มไอคาราโอเกะด้วยครับผม
ครับก็ผลผลงานของเราไง คาราโอเกะ
วีซี
ใช่ค่ะ
ดีแล้วก็ ดีวี
อืม
ดี ตอนนี้ก็วางแผงแล้วครับ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออลืมไป เอ็ม วีล่ะ
เอ็ม วี อ่า
ค่ะ
เออ เอ็ม วี เอ็มวี
ตอนนี้ปล่อยของ
นดกับพี่ตมตามไปแล้วค่ะ
น้องโน้ตแล้วก็ตูมตาม
ครับผม
ของพี่แอมถ่ายทำไปแล้วกำลังจะปล่อย ส่วนของพี่เนทก็กำลังจะถ่าย
ใช่
ถ่ายทำวันที่
ค่ะ
สิบสาม มิถุนายนนี้ครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผม
ก็ติดตามกันได้นะครับในส่วนของ The Star นะครับ ทางด้านของ Social Network นี้ติดตามได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
มี gmember ดอท คอม นะคะแล้วก็มี
ครับผม
Twitter ของพวกเราค่ะ
พวกเราแล้วก็มีแฟนเพจ
ครับผม
ต่างๆ ใช่
ต่างๆ
อ่าแฟนเพจของพวกเรา
ค่ะ
ครับผม
ทั้งแปดคนเลยครับ
แล้วก็ติดตามได้นะฮะที่ วี แอล แกรมมี่ ดอท คอม ด้วย
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับในส่วนของอ่าเนสนะครับโน้ตแล้วก็แอม The Star เจ็ด ทั้งสามคนมากๆเลยทีเดียวมี
ค่ะ
ครับ
โอกาสเผื่อได้ขึ้นเป็น The Star แปดกับเขามั่ง พี่ได้ไหมอ่ะยี่สิบห้าใช่ไหม
อาอายุไม่เกินยี่สิบห้านะครับ
นะเออคือหน้าตาอาจจะไปแล้ว แต่เจ้าใจยี่สิบห้าได้ป่ะพี่
อ่า
ได้ครับ
ได้ครับไปสมัครกันได้นะครับ
นะ นะนะนะเอาโอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสามคนมากนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครัับสวัสดี
บ สวัสดีครับ
บ๊าย
ครับ
บ๊าย
บาย
นะฮะเอาโอเค
บายครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอทั้งสามคนที่ Imagine Tesco Lotus
ใช่ค่ะ
สี่โมงครึ่งครับ
นะครับ อ่าสี่โมงครึ่งใช่ไหมฮะ อ่าตอนนี้ยังไปทันเดี๋ยวไปขึ้นสนามบินแล้วไปลงที่โลตัสได้เลยนะฮะ
อ๋อ
อ่าโอเคนะครับขอบคุณสามคนด้วยอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกเสียงทุกขอบคุณทุกข้อความด้วยละกันเดี๋ยวดีเจใหญ่ไปกับไปกับทั้งสามคนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ได้ได้เนาะเพราะเพราะว่าจัดรายการเสร็จพอดีเลยอ่ะห้าชั่วโมงครบแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะนะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทั้งทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ทาง หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า ด้วยนะครับเราสี่คนรวมทั้งพี่ๆอีกสองคนสุดสวยนะฮะสุดสวยเนาะโอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ